สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับครู Arjariya Chaiarun ค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องจากเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของชั่วโมงนี้ นักเรียนจะต้องเขียนแผนภาพโครงเรื่องได้ และสามารถเขียนเรื่องจากแผนภาพโครงเรื่องได้ค่ะ และอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในชั่วโมงนี้มี 2 อย่างนะคะ 1. คือหนังสือภาษาพาที บทที่ 3 เรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น และสมุดวิชาภาษาไทยเล่มหนาค่ะ เตรียมหยิบขึ้นมาได้เลยนะคะ และก่อนที่เราจะไปเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันนั้น เรามาทบทวนเนื้อเรื่องเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นกันก่อนนะคะ
เด็ก3คน พิมพ์ ท็อป และปุ๊ก ได้ไปเข้าชมสวนเกษตรกรรมพืชผักพื้นบ้านกับขบวนรถพ่วงนำเที่ยว โดยมีพี่กิ่งและพี่วิน ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้ใช้เวลาว่างในวันหยุดทำงานพิเศษเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยว สวนแห่งแรกที่ผ่านคือ สวนผักนานาชนิด ทั้งผักใบสีเขียว สีแดง โดยเฉพาะผักสีเขียวมีโภชนาการสูงมาก ต่อมาจะเป็นสวนส้มนานาชนิด รสเปรี้ยวของส้มให้วิตามินซี ต่อจากสวนส้มก็เข้าสู่ป่าไผ่ ซึ่งจัดว่าเป็นป่าชนิดหนึ่ง มีประโยชน์หลายประการ ทั้งนำมาทำเป็นอาหาร สร้างที่อยู่อาศัย และยังนำไปจักสานเป็นของใช้ได้อีก นอกจากนี้ยังมีอาคารปลูกพืชไร้ดิน ให้อาหารโดยใช้สารละลายน้ำกับธาตุอาหารที่เหมาะสม ควบคุมด้วยอุณหภูมิที่พอเหมาะก็สามารถปลูกพืชได้ และสวนสุดท้ายที่รถผ่านคือ สวนฟักทอง เป็นผักสีเหลืองที่ให้วิตามินเอ บำรุงสายตาและบำรุงฟัน เด็กทั้งสามได้ชมสวนเกษตรกรรมพืชผักพื้นบ้าน นอกจากได้รับความสนุกสนานแล้ว ยังได้รู้ถึงคุณค่าของพืชผักต่างๆ ซึ่งนอกจากจะเป็นอาหารเลี้ยงประชากรโลกแล้ว ยังเป็นสมุนไพรใช้ทำยารักษาโรคต่างๆได้อีก เด็กๆจึงรู้ว่าผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น
และต่อไปเราจะมาทบทวนวิธีการเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันนะคะ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องนั้นนักเรียนจะต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร เหตุการณ์ในเรื่องมีอะไรบ้าง ผลของการกระทำ และข้อคิดที่ได้รับค่ะ โดยใครจะต้องตอบว่ามีตัวละครสำคัญในเรื่องคือใครบ้าง ทำอะไรบอกสิ่งที่ตัวละครในเรื่องกำลังทำอยู่ ที่ไหนบอกสถานที่ที่อยู่ในเรื่อง เมื่อไรบอกวันเวลาที่เรื่องเกิดขึ้น เหตุการณ์บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องเป็นข้อๆตั้งแต่ต้นจนจบ ย้ำว่าต้องจบเรื่องนะคะ ผลของการกระทำบอกผลสรุปของเรื่องว่าจบลงอย่างไร และข้อคิดที่ได้รับบอกข้อคิดที่เราได้รับจากเรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเขียนแผนภาพโครงเรื่องจากเรื่องซินเดอเรลล่ากันนะคะ นักเรียนคงเคยได้ยินแล้วนะคะ นิทานเรื่องซินเดอเรลล่านะคะ ก่อนอื่นใคร ซินเดอเรลล่า แม่เลี้ยงและพี่สาวทั้งสอง นางฟ้า 4 เจ้าชาย ทำอะไร ก็มีซินเดอเรลล่าเนี่ยอยากไปงานเต้นรำ แม่เลี้ยงและพี่สาวทั้งสองก็คอยกลั่นแกล้งซินเดอเรลล่า แล้วก็เจ้าชายก็ค้นหาเจ้าของรองเท้าแก้วนะคะ ที่ไหน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านซินเดอเรลล่าและปราสาทของเจ้าชาย เมื่อไร ช่วงเวลาที่ปราสาทกำลังจะจัดงานเลี้ยงเต้นรำเพื่อหาคู่ครองให้เจ้าชาย จากนั้นนักเรียนก็เขียนเล่าเหตุการณ์ไปค่ะ ตามลำดับตั้งแต่ต้นจนจบโดยแยกเป็นข้อๆนะคะ 1. ซินเดอเรลล่าเป็นคนดี พ่อของเธอเสียชีวิตกระทันหัน เหตุการณ์ที่ 2 ซินเดอเรลล่าถูกแม่เลี้ยงและพี่สาวทั้งสองคนกลั่นแกล้งให้ทำงานบ้านสารพัด เหตุการณ์ที่ 3 ปราสาทของเจ้าชายเชิญสาวๆทุกคนในเมืองไปงานเต้นรำ เหตุการณ์ที่ 4 ซินเดอเรลล่าถูกแม่เลี้ยงขัดขวางไม่ให้ไปงานเต้นรำ เหตุการณ์ที่ 5 นางฟ้าช่วยซินเดอเรลล่าให้ได้ไปงานเต้นรำและสั่งว่าอย่ากลับหลังเที่ยงคืน เหตุการณ์ที่ 6 ซินเดอเรลล่าได้เต้นรำกับเจ้าชายจนเพลินจนลืมเวลา เหตุการณ์ที่ 7 ซินเดอเรลล่าหนีเจ้าชายจนรองเท้าแก้วหลุดออกมาหนึ่งข้าง เหตุการณ์ที่ 8 เจ้าชายตามหาหญิงสาวเจ้าของรองเท้าแก้ว เหตุการณ์ที่ 9 แม่เลี้ยงและพี่สาวขัดขวางซินเดอเรลล่าไม่ให้สวมรองเท้าแก้ว เหตุการณ์ที่ 10 ซินเดอเรลล่าสวมรองเท้าแก้วได้พอดี เหตุการณ์ที่ 11 เหตุการณ์สุดท้ายนะคะ ซินเดอเรลล่าได้แต่งงานกับเจ้าชาย จากนั้นเราก็มาเขียนในหัวข้อของผลของการกระทำก็คือ ซินเดอเรลล่าได้แต่งงานกับเจ้าชายและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ข้อคิดที่ได้รับของครูทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะ เพราะว่าซินเดอเรลล่าเนี่ยทำดีก็ได้เลยได้แต่งงานกับเจ้าชายนะคะ ส่วนแม่เลี้ยงและพี่สาวก็ไม่ได้อะไรเลยค่ะ เพราะว่าคิดชั่วอยู่ตลอดเวลา จากนั้นเราก็นำเรื่องทั้งหมดนำเหตุการณ์ทั้งหมดมาเขียนสรุปเป็นเรื่องราวเล่าเป็นเรื่องราวนะคะ ก่อนอื่นเราจะเขียนชื่อเรื่องก่อน เรื่องซินเดอเรลล่า จากนั้นเราก็นำเหตุการณ์มาเรียงลำดับกันค่ะ ตั้งแต่เหตุการณ์ที่ 1 ถึงเหตุการณ์ที่ 11 โดยบางครั้งเราสามารถเปลี่ยนคำนามเป็นสรรพนามได้ เพื่อให้การเขียนเรื่องเนี่ยของเราเนี่ยมีความลื่นไหลและสวยงามนะคะ เช่นบางครั้งครูจะเปลี่ยนคำว่าซินเดอเรลล่าเนี่ยเป็นคำว่าเธอก็ได้ เปลี่ยนเจ้าชายเป็นคำว่าเขานะคะ เปลี่ยนแม่เลี้ยงและพี่สาวเป็นคำว่าพวกเขาก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้คำมันซ้ำเยอะ มาเริ่มเลย ซินเดอเรลล่าเป็นคนดี พ่อของเธอเสียชีวิตกระทันหัน เธอถูกแม่เลี้ยงและพี่สาวทั้งสองคนกลั่นแกล้งให้ทำงานบ้านมากมาย วันหนึ่ง ปราสาทของเจ้าชายเชิญสาวๆทุกคนในเมืองไปงานเต้นรำซินเดอเรลล่าถูกแม่เลี้ยงขัดขวางไม่ให้ไปงานเต้นรำ แต่นางฟ้าช่วยเธอให้ได้ไปงานเต้นรำ และสั่งว่าอย่ากลับหลังเที่ยงคืน และเธอก็ได้เต้นรำกับเจ้าชายเพลินจนลืมเวลา เธอจึงหนีเจ้าชายจนรองเท้าแก้วหลุดออกมาหนึ่งข้าง เจ้าชายออกตามหาหญิงสาวเจ้าของรองเท้าแก้ว แต่แม่เลี้ยงและพี่สาวขัดขวางซินเดอเรลล่าไม่ให้สวมรองเท้าแก้ว แต่ก็ไม่ได้ผล ซินเดอเรลล่าสวมรองเท้าแก้วได้พอดี และแล้วเธอก็ได้แต่งงานกับเจ้าชาย และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และก็มาถึงช่วงมาทำการบ้านกันเถอะ นะคะ วันนี้การบ้านของนักเรียนเป็นการเขียนแผนภาพโครงเรื่องค่ะ เราจะทำลงในสมุดภาษาไทยนะคะ อย่าลืมเขียนวันที่ และอย่าลืมเขียนคำชี้แจงลงไปด้วยนะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเขียนแผนภาพโครงเรื่องจากเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น ตามหัวข้อที่ครูให้ไว้นะคะ จากนั้นเขียนสรุปเรื่องทั้งหมดตามตัวอย่างที่ได้เรียนไป ตัวอย่างที่ได้เรียนไปคือเรื่องซินเดอเรลล่า แต่นักเรียนจะต้องเขียนแผนภาพโครงเรื่องจากเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นนะคะ อย่าเอาเรื่องอื่นมาเขียน ครูให้เขียนแผนภาพโครงเรื่องเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นนะคะ โดยนักเรียนจะต้องเขียนตามหัวข้อนี้ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไร เหตุการณ์ผลของการกระทำข้อคิดที่ได้รับ และอีกอันนึงหนูต้องเขียนเรื่องอะไรก็เรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น จากนั้นนักเรียนก็นำเหตุการณ์ที่นักเรียนแยกเป็นข้อๆเนี่ยมาเรียงต่อกันโดยใช้คำเชื่อมให้สละสลวยสวยงามนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับชั่วโมงภาษาไทย ครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ